ประกาศครับไม่หยุดนะครับไม่หยุด เหลือเวลาวางแผนอีกสามสิบวินาทีสื่อสารแผนให้รู้ทั่วทั้งองค์กร ทำงานอย่างมีบรรยากาศ คิดเร็วทำเร็ว กลุ่มแปดกลุ่มเก้าครับไม่หยิบครับไม่หยิบครับ เราได้ตะวันแล้วครับตอนนี้ เม็ดมีค่าเท่ากับสามคะแนนครับ โบนัสพิเศษสำหรับกลุ่มที่ทำงานอย่างมีบรรยากาศส่งปุ๊บทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเชียร์โบนัสตามใจกรรมการ บรรยากาศการทำงานครับผลงานหนึ่งเม็ดมีค่าเท่ากับสามคูณสามครับทุกกลุ่มพร้อมจึงอยู่ในลูกของท่าน สาน้ำเบรกนี้ กองเชียร์ว่าไง ตอนนี้กองเชียร์กลุ่มสามกลุ่มสี่ขึ้น กลุ่มเจ็ดโอ้ยกลุ่มแปดกลุ่มเก้าก็โอเค โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ใกล้เคียงกันมากเจ็ดกับแปดเก้าอยู่ไหน มาดูกลุ่มสี่ห้าโอ้โห แรงครับแรง จ้าจ้าจ้า เราเชียร์กันเป็นได้ครับเวลา กลุ่มห้าก็เชิญ กลุ่มแปดเริ่มมีบ้างแล้ว แปดครับ เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาที เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาที วินาทีสุดท้ายจะเริ่มนับถอยหลัง เก้า แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง กลุ่ม นับสาม นับสี่ นับห้า ยิ้มทางหลังครับกลุ่มกำลังที่ ถ้าหัวใจก็มีแล้ว ถ้าถ้าท้องแขน โอ้โห แสดงออกถึงความมุ่งมั่น แสดงออกถึงความพร้อมเพรียง มีความหมาย สไตล์แต่ละกลุ่มแต่ละทีมผู้นำแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันครับ ทางใครก็ทางใครเอาให้เหมือนกันนะช่วยกันคิด ท่าทางซ้อมได้ครับได้ท่า ได้ทางจำได้ซักซ้อมได้ กลุ่มแปดกลุ่มเก้าเขาก็ขึ้นจากหลุมมาแล้วตอนนี้พร้อมที่จะสอบ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับนาทีสุดท้าย ที่เอกสร้างสรรค์การนำเสนอ คิดเร็วทำเร็ว สามสิบวินาที เราต้องตัดสินใจแล้วนี่คือท่าทางที่เราเลือก นี่คือวิธีที่เราชอบ สื่อสาร เข้าใจชัดเจนพร้อมเพรียงเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม พร้อมครับเราเริ่มเลยครับทันตแพทย์ ทันตแพทย์
วางแผนแม่นยำรวดเร็วผลสำเร็จตามเป้ามีความสุขในการทำงาน ค่ะ
ภูมิใจเสนอนะครับ
ดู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 
ครับภูมิใจเสนอนะครับ
ก่อนที่เราจะมีกิจกรรมมาทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญ ทีมเวิร์กเกี่ยวกันเสร็จแล้วก็มีการวางแผน วางแผนในที่สองเรารู้ว่าเส้นทางที่มาเนี่ยมันยาวเราก็จะล่นล่นล่นมาให้ถึงตรงสุดท้ายให้ได้ที่สุดในการวางแผนก่อนที่จะมาเป็นวางแผนเราก็ร่วมกันทีมก็คือทักษะหลังจากทักษะมาเสร็จเราก็มีการประสานงานบอกต่อต่อต่อว่าจะต้องหยิบเม็ดอย่างนี้หยิบเม็ดอย่างนี้ที่สื่อสาร คือ เราหยิบทีละเม็ดแล้วก็ใช้ ที่หยิบอะค่ะ สรุปแล้วก็คือทีมเราก็คือเหมือนที่ได้นำเสนอขอบคุณค่ะ
มันมีคำที่กรรมการไม่เข้าใจว่า
สี่ครับ แล้วก็โอ
เป้าหมาย วางแผน จัดอารมณ์ ร่วมมือ ร่วมใจ ความสำเร็จ
มีเป้าหมายร่วมกัน วางแผนร่วมกันค่ะ รวมพลังค่ะ ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายค่ะ ข้อสุดท้ายสนุกสนานรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
อ่าทำได้ดีครับทำได้ดีครับ แต่ก็
ค่ะก็ขอนำเสนอในมุมหกนะคะ
ได้ครับ
ในการทำงานเป็นทีมก็จะมีการวางแผนการทำงานที่ดีนะคะก็ อาศัยการร่วมมือร่วมใจที่ดีของทุกคนในทีม
ร่วมมือร่วมใจครับ
ค่ะมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะมีการสื่อสารกันในกลุ่มเพื่อให้การปฏิบัติงานร่วมกันเกิดผลสำเร็จ
ครับผม
ทุกคนในองค์กรก็มีความสุขในการทำงาน
ปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับ
สองสาม สวยรวยเวอร์ ค่ะสวัสดีค่ะในกลุ่มของกลุ่มสวยรวยเวอร์นะคะในหลักการปฏิบัติงานของเรา ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราจะวางแผน อันดับที่สองเราก็ขอความร่วมมือจากสมาชิกว่าซอยภายในเด้อเหตุงานกันสี่มีบอกนี้มาอย่างนี้ต่อไปก็คือข้อที่สามก็คือการสื่อสารนะคะการสื่อสารกับเช่นพี่เอ๋ พี่เอ๋เนี่ยเออคือขอความช่วยเหลือจากพี่พี่ให้ทำอย่างนี้นะอย่างนี้เนี่ยโอเคทุกคนรับทราบนะคะ
มีหวานชัดเจนครับ
ค่ะข้อที่สี่ก็คือทุกคนก็มีความอดทนขยันถึงแม้ว่างานมันจะหนักยังไงเราก็ต้องอดทนมีความภาคเพียรในทำงานนั้นๆนะคะสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราทำมาก็ทั้งหมดนี่ก็คือเรามีเป้าหมายกลุ่มทุกคนก็มีความสำเร็จถึงแม้ว่างานจะออกมายังไงแต่เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำกลุ่มสวยรวยเวอร์ขอขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปผลดังนี้นะคะ เป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีม มีการวางแผน มีการวางแผน ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ ความสำเร็จ ความสำเร็จ เย้
การทำงานมีการประสานงาน ทำงานแม่นยำ ทำงานอย่างรวดเร็ว ทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมีความสุข มีแผนในระบบการทำงานนะคะมีการประสานงานกับหน่วยอื่นๆนะคะทำงาน แม่นยำรวดเร็วแล้วก็มีความสุขในการทำงานค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับผมเลย หัวใจ ดวงงามเปิดดวงใจ หัวใจ ดวงงามเพียงคุณนาได้ความอบอุ่นคุณน้องสงบใจสะอาดแจ่มสี สว่างดีไม่มีเครื่องมอง เตือนพี่น้องใจแสงทอง ส่องสวรรค์ที่เราสรรสร้างและทำนำทางให้ใจเราส่องส ที่เราสรรสร้างพระธรรมนำพาให้ใจเรา ภูมิใจ ร่วม ร่วม เข้าใจให้อภัย พลังทีมบริการ หัวใจดวง ดวงใจหัวใจดวง คุณ พระเจ้าของคุณ คุณหมอ สงบใจ สาแสงสี สว่างดีไม่มีเดือนทอง เดือน มีน้องใจแสงทองเรืองกระจ่างส่องสวรรค์ที่เราสรรสร้างพระธรรมนำทางให้ใจเราส่องสวรรค์ที่เราสรรสร้างพระธรรมนำทางให้ใจเราส่องสวรรค์ที่เราสรรสร้างพระธรรมนำทางให้ใจเราส่องสวรรค์ที่เราสรรสร้างพระธรรมนำทางให้ใจเรา ขอบคุณครับ ฟังด้วยความเคารพนะครับท่านรอง พลังทีมบริการ